ศึก ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ มุมน้ำเงินก็คือบัวขาวปอประมุขชื่อจริงสมบัติบัญชาเมธปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีค่ะ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะคะสำหรับบัวขาวปอประมุขนี่เกิดที่จังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาทั้งหมด เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะ หกสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนศิลาตอบางแสน แล้วก็ผู้ฝึกสอนคือคุณมอนเมืองเก่าค่ะ เชิญคุณองค์อาจค่ะ
ครับนี่เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยที่ว่างมาทางด้านบัวขาวปอประมุขวันนี้ <laughs> ได้มาออกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ไหว้ครูลีลาสวยงามครับ วันนี้ลูกพี่มาเองครับกำนันแกหรือว่าคุณประมุขโรจนตันครับเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีลุมพินีกำนันแกคนดังแห่งตำบลสาวชะโงกบางคล้าฉะเชิงเทราครับมีนักมวยในค่ายเยอะแยะทีเดียวในขณะที่ฝ่ายแดงครับเพชรเอกส.สุวรรณภักดีวันนี้ก็พี่ใหญ่ครับลูกพี่ของค่ายก็คือคุณสมพงษ์สุวรรณภักดีครับเป็นเจ้าของค่ายก็มานั่งเชียร์หวังจะให้เรียกว่านักมวยในค่ายนี่คว้าเข็มขัดกลับไปให้ได้ใครจะเป็นแชมป์ครับและเป็นแชมป์ของเวทีแห่งนี้มีเงินเดือนเดือนละ ห้าพัน ตราบเท่าที่เข็มขัดยังอยู่กับเอวครับรับไปเดือนละ ห้าพัน
คุณอาจครับ
ครับ
เป็นเวทีมวยแห่งเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่เป็นแชมเปี้ยนและมีเงินเดือนกินจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ครับก็ถือว่าเป็นสวัสดิการมาไหว้ครูสวยงามครับนี่คือบัวขาวปอประมุขเนาะนาวสอนไปแล้ว ดอกแรกยังไม่ถูกเอามาดอกที่สอง <laughs> แม่จะเรียกพระรามนาวสอนก็ว่าได้ยิงตูมไปถูกไหมเพชรเอกหลบครับเพชรเอกหลบไปอยู่ทางซ้ายก็ไม่โดนนี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มาดูว่าออกเอาเข้าไปใกล้อีกนิดนึงเบียดเข้าไปหน่อยนี่แหละครับเพชรเอกก็ยืนหลบมาอยู่ข้างๆการไหว้ครูครับท่านผู้ชมถือได้ว่าเป็นเรื่องของการรำลึกครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาซึ่งนักมวยไทยทุกคนครับจะต้องมีการไหว้ครูครับก่อนขึ้นชกเป็นกติกาบังคับเอาไว้นะครับไม่ว่ามวยไทยหรือว่ามวยต่างประเทศที่ชกคำว่ามวยไทยจะต้องมีการไหว้ครูก่อนครับ
มวยโอจี